เอาตัวดีเนาะ
เออเอา
พอสมัยคือบ่มาเอาตัวดีเนาะ
<laughs> เอากราบนมัสการครับ
สาธุเจริญพร
อ้าวพี่น้อง
เออ
ใครที่รอปู่ห้วยจางครับผมเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้มาแล้วต่องวดพี่น้อง
คืนแรกเลยล่ะ
ได้ต่องวดเลย
แม่นคืนนั่นเลยล่ะ
โอ้
คืนวันที่เท่าไหร่ออกวะ
ออก 16 ครับ
แม่น
ย่ามคืนมากับฝันเลย
ฝันเลย
พี่น้องโชคหมานกันบ่พี่น้อง 63 งวดที่ผ่านมาเนาะ
ว่าเป็นสิบ่ฝัน ฝันอยู่
โอ้ อ้าว พี่น้องนี่เนาะ FC ฝากร่วมบุญมาได้ 63 ตัวนี้แหละพี่น้อง ได้ 63 ตัวนี้แหละ แอดมินก็เอามาส่งให้พี่น้อง ผู้ใดได้โชคได้หมานกะเพิ่นว่าได้โชคนำปู่กะได้ทำบุญนำปู่นี่แหละเพิ่นว่า
จะสาบปูน
ฮะ
สิสาบปูนนั่น
โอ้ ปู่เทศน์อีหยังเนี่ยก็ครับ
สาบไป สาบประตูโค้งนั่นแหละ
โอ้ คือมื้อนั้นบวงสรวงประตูโค้ง
แม่น
เพิ่นให้
องค์หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
เพิ่นก็ฮ้องออกมา บ่อยากบอก บ่อยากบอก 63 ล่าง
แม่น บ่อยากบอกแฮง
บ่อยากเว้าแฮง
ถ้าเว้าเสียใหม่บ่เนี่ย
เออ แต่ว่าประกาศใส่ไมค์ ก็มาตรงกับโค้งสุดท้าย
แม่น
อาจารย์ฝัน
เออ
163
แม่น
พี่น้อง โอ้
ตรงกับ ตรง คือเพิ่นบอกแล้ว บ่มักนำเพิ่น
บ่มัก เลขตัวบ่มักความ
เพิ่นเลยมาย้ำให้
สิเอาบ่ติ
สิเอาบ่เอาให้เห็นกับโตตานี่
นี่พี่น้อง
โอ้ เชื่อคักแล้วล่ะ
เชื่อคักแล้วบาดนี้
เชื่อคัก
ตัวใดก็สิเอาบาดนี้แม่นบ่
ตัวใดก็สิว่าแม่น
โอ้ พี่น้อง นี่ครับผมเนาะ จะถวายปู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทีมงานครับผมเนาะ ก็มีคนละนิดละหน่อยละปู่ร่วมบุญกันมา เพิ่นว่าได้โชคได้หมานนำกัน
เออ ตามกำลังนั่นล่ะ
ได้ตั้งหลักว่างหันเห็นอยู่บ่มัก 50
แม่น ผู้บ่มักก็หลาย
แต่ว่างวดนี้ก็เข้ามาสี่งวดห้างวดแล้วก็เลยว่าเอาลองเบิ่ง ก็เลยอัน
ผู้มัก ผู้เห็นแล้วบ่มักล่ะ
ครับผม
ก็เลยบ่ อันนี้เด้อ ขออนุโมทนาบุญเด้อ ญาติโยมทุกคนที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ สาบเสา สาบเสา สาบคานเนาะ
สาบเขา
สาบคาน
เสายังบ่ทันได้สำเร็จ
แม่น มีแต่เทไว้ซื่อ
โอ้ เทไว้ซื่อ
เสาประตูหม่องหลวงพ่อเพิ่นประทับอะ
ครับผม
หลวงพ่อที่ไหว้เพิ่นแล้วมื้อนั้น นี่เป็น <coughs> ยังเป็นปูนเทไว้ซื่อ
โอ้ จะ
ก็สิค่อย
เฮ็ดต่อ
แม่น
พี่น้อง
ไปตามมีล่ะ
ตามมีตามเกิด
ปูนก็มีแน่แล้วล่ะ
ครับผม ไทบ้านเพิ่นก็ได้โชคกัน
แม่น ก็สิค่อยเฮ็ดไป
ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ติดต่อได้พี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ ครับ
FC จากระยอง
เอฟซีครับผมเนาะ ผู้เพิ่นมานำมื้อนั่นละ เพิ่นฝากมาซอย
อ๋อ 1,600 บาท บวก 1,000 บวก 600 เอฟซีทางช่อง
ทางช่อง
2,000 บาท
2,000
โอ้ สาธุ มหาเฮงตัวนี้ โอ้ บัดงวดนี้
ฮะ
วันที่
1
ขนลุกผมวะ
โอ้โห โอ้ย ลุกยามๆ เอ้า ปู่ที่ขนลุกแฮงแท้
เออ พูดนะ
ว้าย บ่เคยเห็นปานนี้จักเทื่อ
ขนลุกยามๆ เลย บ่ได้ว่าสิเว้า
สิบอก <laughs> ขนลุกเลย โอ้โห มื้อนั้นกับมื้อเลขสิออกกัน
เออ แม่น
คือกันเลย
เออ ขนลุกยามๆ
โอ้
ย่างไปใต้เพิ่นนี่ขนลุกยามๆ เลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ไปเนี่ย ไปหาเพิ่นน่ะ
ครับผม
ไปขอพร บ่แม่นขอพร ไปไหว้ไปนี่นี่
โอ้
ไหว้บูชาด้วยความศรัทธานี่
เฮาเข้าออก เฮาเข้าออก เฮาก็รอดซุมื้อเนาะ
รอดคู่มื้อ เพิ่นว่าให้ ก่อนจะออกก็ให้ขอพรเพิ่น
ครับผม
ให้เพิ่นมนต์เพิ่นคุ้มครอง
โอ้
เข้ามาก็นมัสการเพิ่น เพิ่นมาอยู่โดยเต็มๆ แล้วเด้
เชิญเพิ่นมาแล้วเรียบร้อย
เพิ่นมาแล้ว มาอยู่อีหลีแล้ว
เอา
มื้อคืนเลขออกหั่นแหละ วันที่ 1 บ่ โอ้ 16 เนาะ
16 ครับผม
โอ้ย ว่าแม่นสิบ่ฝัน ก็บ่ตั้งใจสิฝันดอก
บ่ได้คิด เพราะว่ากำลังเมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่
<laughs>
นอน 3 ทุ่มเนาะ
ครับ
3 ทุ่มก็นอน ไปฝันเอาตอนเลย 6 ทุ่มไปน่ะ
โอ้ ขอนสิแจ้ง
บ่ เราค่อนสิแจ้ง 6 ทุ่มกว่านี่แหม
โอ้
6 ทุ่มกว่าฝันแล้วมันหูเมื่อเลยเด้ หูเมื่อแบบเฮาไปนอนอีกก็บ่เป็นตา บ่หลับเท่าใดนะ
นอนไปอีกก็บ่หลับ
บ่ค่อยหลับ
มันหูเมื่อแล้ว
เออ หูเมื่อแล้ว เป็นคือคำว่านอนอิ่มก็บ่ปานใดดอก
ครับ
แต่ว่ามันหั่งบ่นอนบ่อยากหลับ มันคิดนำฝันนี่ล่ะ โอ้ย มาฝันโพดฝันเหลือเนี่ย ฝันจะๆ เลยเด้
โอ้ จะๆ เลย
ว่าแม่นเพิ่น
เออ
ว่าเพิ่นมาให้โดยตรงบ่ซั่นเด้
โอ้โธ่
มื้อวานนี้ไปถามฮอดหลวงพ่อ
โอ้ ฝันเกี่ยว
ฝันที่ฝันนะ เมื่อวานนี้หลวงพ่อเพิ่นนัดไปบ้านพุ้นเด้
โอ้
หลวงพ่อผู้เพิ่นให้ที่เพิ่นว่า 63 น่ะ
โอ้ โอ้โธ่ โอ้ ฝันเกี่ยวผู้นั้น
ฝันเกี่ยวมหาเฮงกับแฟนนี่ล่ะ
โอ้โธ่ งวดนี้บ่ปู่
แม่น ฝันเกี่ยวกับมหาเฮงกับแฟน
โอ้โธ่ โธ่ โธ่
มาสองคน
โอ้
แต่ว่าหลวงพ่อไปหาหลวงพ่อเมื่อวานนี้ เพิ่นไปถามเพิ่นเรื่องฝันนี่ เพราะหลวงพ่อที่ผมฝันนี่ มันใกล้ความจริงบ่ ถามเพิ่นน่ะ
โอ้
เพิ่นเลยยิ้มเปื้อยๆ อยู่ เพิ่นว่า มีแนวแล้ว มีแนวแล้ว มีแววแล้ว เพิ่นว่า
โอ้ มีแววแล้ว
แม่น มีแววแล้ว เพิ่นบ่บอกว่าแม่นบ่แม่นเด้
โอ้
สงสัยว่าความฝันนี่มันจะเป็นความจริงบ่ ก็เลยไปถามเพิ่น
โอ้ สงสัยแสดงว่าฝันนี่มีอะไรสักอย่าง
มันเห็นคักหลายนะ
โอ้
แล้วบัดนี้มันหลด ก็เลยไปหาเพิ่นแล้วก็เลยถามเพิ่นว่า อันที่ผู้ข้าฝันนี่ มันคือบ่ มันแม่นบ่ คือเห็นคักแท้นะ
เห็นคักแท้ติปู่
บัดนี้เพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยยิ้มเนาะ
ครับ
ยิ้มแล้วเพิ่นเลยงึกหัว มีแววอยู่เพิ่นว่า
โอ้ คือปู่ไปหาหลวงพ่อที่ว่าเพิ่นมา
แม่น
มื้อทำพิธี
ผู้เพิ่นส่งเพิ่นล่ะ
ผู้เพิ่นส่งพิธี บ่อยากบอก บ่อยากบอกว่า
บ่อยากบอก บ่อยากบอกว่า
ลางมันออก
63 ลาง
63
แม่น
โอ้โธ่ ปู่นิมิต ปู่เลยคาใจ
แม่น คาใจ มันคือเห็นคักแท้ซั่น
โอ้ มันสิแม่นบ่ติ ปาดโธ่ ปาดโธ่ พี่น้อง ปาด
แล้วเพิ่นนัดไปหานะ บ่ตั้งใจไปหาเพิ่นเด้
โอ้ เพิ่นนัด
เพิ่นนัดให้ไปหาเพิ่นอยู่สำเภา
โอ้ ครับผม โอ้โธ่
ก็เลยถามเพิ่น มีโอกาสแล้วก็ได้ถามเพิ่น ถามเรื่องว่าฝันนี่ เพราะว่าเพิ่นมองเฮาเห็น เฮาเห็นเหมือนได้ว่าเฮาฝันอีหยัง
โอ้ ครับผม โอ้โธ่ ฝันเกี่ยวฮอดมหาเฮงพี่น้อง เป็นไงเนาะ บาดนี้งวดนี้เนาะ
ฝันเกี่ยวมหาเฮงกับแฟนเด้อ โยมเจี๊ยบนะ
กับเจี๊ยบ 165
เออ ที่ว่าฝันเนี่ย
ครับผม ห้อย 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 ห้อย
ฝันตอนหลัง 6 ทุ่ม เกือบตี 1
ครับผม
ผมเมื่อขึ้นมาก็ตี 1 กว่าเนาะ
ครับผม เป็นวันใหม่
เออ วันใหม่แล้ว เป็นวันที่ 17 แล้ว
17 ตอนเช้า
ตอนเช้าของวันพระ
ครับผม
เป็นคืนของวันที่ 16 กลางคืนน่ะ แล้ววันนี้คันไล่จาก 6 ทุ่มมาเป็นวันที่ 17 เนาะ
ครับผม
มันเป็นวันพระวันอาทิตย์
ครับ
เมื่อวานนี้เนาะ
แม่นครับ
กับเมื่อวานนี่แหละ มื้อที่ 18
มื้อ 18 เออ ก็ถือว่าต่องวดเลยตัว
แม่น ดึกๆ น่ะ
เออ
ก็เลยว่า ห้วย ว่ามันสิบ่ฝันก็ฝันอยู่ตัว
บ่ได้ตั้งใจ
บ่ได้ตั้งใจ ก็นอนธรรมดาเนี่ย
เพราะว่าได้โชคได้มาแล้ว ตรงๆ แล้ว
เออ ได้โชคได้มาแล้ว ก็บ่คิดว่าเพิ่นนี่จะมานิมิตให้ไวปานนี้ เอามื้อใดก็ได้เด้อ หลวงพ่อว่าอยู่
เออ บ่ได้ฟ้าว
บ่ บ่ได้ฟ้าว
เออ
มื้อใดก็ได้เด้อหลวงพ่อ
เพราะว่าเพิ่นให้ตัวใดคือซื้อได้สบาย
แม่น คือสบายมาก เดี๋ยวนี้น่ะมั่นใจครับ
เออ บ่ได้ฟ้าวว่าต้องด่วนต้องนั่นเลย
ฮอดสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว
โอ้โธ่
เออ
ไปหาไว้แล้วบ่ปู่
บ่ไปหาได้สั่ง เพราะว่ามันเรามา
โอ้ สั่งจองไว้ก่อนเลย
สั่งจอง ผู้เพิ่นมาเร่ขายแล้ว
โอ้โธ่
ผู้เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาเร่ขาย ได้เท่าใดเอาเท่านั้น
มีเท่าไหร่เอาให้หมด
มีเท่าใดเอาให้หมด ต้องให้มันเลขตัวนี้เด้
ต้องเลขตัวนี้พร้อม
แม่น แล้วก็มีเอาแค่สามหางนี่
โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดบาดนี้พี่น้อง
ผู้จองไว้ก็หลายแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหา
ลูกศิษย์ลูกหาไปหาจองมา
อ้าว พี่น้องเอ้ย
ฝันในความฝันเด้อ
ครับ
ที่เว้าความฝันให้ฟังบัด
ฟังคักๆ ครับ
ฝันว่ามหาเฮงกับโยมเจี๊ยบนี่ ผู้เป็นแฟนนี่ เอาของมาถวายปู่
โอ้
นั่นจอดอยู่หลังรถเนี่ย เอามาวางอยู่หลังรถ อยู่บ่องท้ายรถไปเนี่ย ทางลงไปศาลาหั่น
เออ
ขนลุกนะ
โอ้
มาสองคนนี่
มาสองคน
แม่น มหาเฮงกับ
เจี๊ยบ
แฟนน่ะ เจี๊ยบน่ะ รถคันนี้ล่ะมาน่ะ
โอ้โธ่
ขี่รถคันนี้ล่ะมา เอาของลงไว้พื้นดินแล้ว ย่างสิมาเอิ้นปู่ สิมามนต์ปู่ไปรับ
ไปรับของ โอ้
แล้วว่าปู่ ปู่มานิมนต์รับของรับสังฆทานแหน่ เพิ่นว่า
ครับผม
มหาเฮงเนี่ยเป็นผู้เว้า แต่ว่าโยมเจี๊ยบหั่นอยู่พุ้น อยู่กับของพุ้น
อยู่กับของ
ทางสิขึ้นไปศาลา ทางลงหม่องเอาของวางไว้
สิขนของลงรถว่าเถาะ
ขนลงแล้ว ขนลงแล้ว รถก็มาจอดไว้แล้ว
เออ เตรียมถวาย
แม่น
เฮ้ย
เตรียมว่าสิเอาไปถวายศาลา
ครับ
สิเอาขึ้นไปศาลา ปู่ลย่างไป ย่างไปแล้วว่า เอ้า พากันมาถวายของ คือ โอ้ คือเอามาหลายแท้นะ
โอ้
ปู่ว่า
ครับผม
โอ้ เอามาหลายแท้ของน่ะ มันจังใดสิใช้หมดไงนะ
โอ้
โอ้ เอามาหลาย มันนั่น มันได้หลายก็เลยเอามาถวายปู่หลายว่าซั่น
มันได้หลายติปู่
เออ มันได้หลายก็เลยมาถวายปู่หลายนี่ล่ะ
โอ้
บัดนี้อยู่ข้างสังฆทานน่ะมันเป็นถังน้ำเนาะ ถังน้ำที่รถขี่แก่ไปว่างั้น
<laughs> เออ
ถังน้ำมัน 10 จักลิตรถึง 15 บ่
ถังน้ำดื่มเฮานี่
ถังน้ำดื่มเฮานี่ ที่เขาเจ้าไปหาเล่ส่งอยู่น่ะ
ครับผม ถังน้ำ ถังที่เขาจะไปส่งน้ำบ้าน
แม่น แต่ว่าแม่นถังสีชมพูเด้ สีชมพูออกแปแดงพุ้นละ
ครับ
ปู่ลเหลียวไปถังน้ำน่ะ ปู่เลยถามโยมเจี๊ยบเลยว่า เอ้า น้ำนี่ ถังน้ำนี่แม่นบ่ เอามาถวายบ่เนี่ย แม่นซั่น แม่นจ้ะปู่ สิเอามาถวายปู่ละถังน้ำเนี่ย
โอ้ ครับผม
เอา คือบ่เอาสมเป็นขวดเป็นแผงหั่น
เออ
อันซุมนี้น่ะ มันบ่หนักปานหยังหวานะ ปู่ถามนะ
มันใหญ่
มันใหญ่ มันบ่หนักปานหยังหวา
มันกินยาก
เออ เราเลยตอบว่า ถังใหญ่แฮงได้หลายปู่ซั่น
โอ้โธ่
เอาถังใหญ่ไหลน้ำจั่งคนได้หลายแล้วว่ะ
ครับผม
มันใส่น้ำได้หลายก็เลยเอาถังใหญ่นี่มาซั่น
โอ้ ครับผม
บัดนี้ปู่เลยถามว่า น้ำน่ะ น้ำหนักของน้ำถังนี่มันหนักหลายปานใด ปู่ถาม
เออ มันจักกิโล
คือสิจมไหวหั่นนะ เราเลยตอบว่า 45 กิโล
โอ้
ตั้งอยู่เด้ ถังน้ำตั้งอยู่เด้ มีถังเดียว
ครับผม
45 กิโล แต่ว่าปู่เหลียวเบิ่ง ปู่เห็นเลข 05 เด้ บ่มี 4 เด้ 4 อยู่ปากเนี่ย 4 ออกปากจาก
เพิ่นเว้าออกมา
เพิ่นเว้ามาว่า 45 กิโล แต่ว่าปู่เหลียวเบิ่งอยู่เบิ่งคอถังนะ
ครับ
เห็นเลข 05
โอ้
แต่ว่าเป็นเลขภาษาไทย
เลข
เลขไทยเฮา
ตัวไทยเฮา
เออ 5 น่ะ แต่ศูนย์กับศูนย์เดียวกันล่ะ
บ่แม่น 5 อาราบิก
บ่ เป็น 5 ไทย
โอ้
5 เลขไทย นั่นละ แต่ว่าอัน 4 นั่นออกจากปาก
เพิ่นว่า 4
45 กิโล คันตีไปยังเป็น 405
ครับ จับใส่
จับใส่ 405
โอ้ อ้าว พี่น้องเอ้ย บาดนี้
ถังมันเป็นถังสีชมพู แปแดงพุ้นเด้ เลขก็แปแดงพุ้นเด้ นั่นล่ะ ผู้เมียมาก็ป๊าด บัดนี้สิแม่นโยม สิแม่นมหาเฮงกับแม่บ้านนั่นกับแฟนมาเอาโชคมาให้นี่ซั่นดอก เพราะฝันว่าเอาของมาถวายแหม
ครับผม
มันฝันดีแล้วเด้ฮะ
ฝันดีแล้วได้
เอาของมาถวายแหม
คือจัง
เอาสังฆทานพวกของใช้นี่นะ
คือจังงวดนั้นก็เงินใบ 500
แม่น เงินใบ 500 มาถวายสี่ครึ่ง
ครับผม
เออ อันนี้บัดนี้เอาของสังฆทานมาถวายเด้บัดนี้ กับน้ำนี่ล่ะ น้ำถังนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันเห็นเลข เห็นเลข 05 นี่
โอ้ อยู่คอถัง
อยู่คอถัง อยู่หม่องฝาเปิดน่ะ ฝาเปิดมันเป็นพลาสติกหุ้มอยู่เด้
ครับผม
พัดเลยแกะพลาสติกนะ อยู่หม่องพลาสติกนั่นเลย ตัวบักใหญ่เลยล่ะ เต็มฝามันล่ะ เต็มระยะฝามันล่ะ
ครับ
ปู่ก็เลยตีเอาตัว 4 เนี่ยออกจากปากที่
4
คำว่า 4 เนี่ย 45 กิโล 40 กับ 40 อยู่แล้ว
โอ้ 45
เออ
ก็เลยว่าน่า
บ่ มัน 4 น่ะ 4 จากปาก วันนี้ 15 นี่ มันเป็น 05 แหมอยู่หั่น
โอ้
เลขอยู่ถังน่ะมันเป็น 05 แหม ก็เลยเอาสามตัวใส่กัน เอา 45 นี่ 40 กับ 40
ครับผม
บัด 0 ก็อยู่ถัง 5 ก็อยู่ถัง ตีสั้นใส่นะ แต่ว่าอันเลขน่ะเห็นแต่ 05 เนี่ย อยู่คอถัง
เลขอยู่คอถังนี่เห็นแต่ 05 เด้อ พี่น้องเด้อ
เออ
อ้าว ไปหยิบจับลอตเตอรี่กะ 405
405 เนี่ย
น่ะ
เออ เน้นตัวนี้ล่ะ
ปู่ไปหาลอตเตอรี่นี่ ก็คือบอกลูกศิษย์ลูกหาไปหาตัวไหนปู่
หาตัวนี้แหละ
05
เออ กับ 15 15 ตัวกัน เพราะว่ามัน 45
โอ้ 405
405 กับ 415 45 เขาตีไปจั่งใดก็ตีไป 405 กับ 415 เนี่ย
โอ้โธ่
มัน เพราะว่าถามว่าน้ำหนักถังมันเท่าใด น้ำหนักถัง 45 กิโลปู่ว่าซั่น โยมเจี๊ยบนะ ว่านะ
มีคนตอบเด้
เป็นคนตอบ เป็นผู้มาเด้ ของมาเที่ยวมาถวายเด้
โอ้ ครับผม
ฝันส่ำนั่นล่ะ
ฝันส่ำนั่น
ฝันส่ำนั่นแล้วก็ฮู้เมือเลย
อ้าว พี่น้อง
ฮู้เมือแล้วก็ที่นอนได้ก็บ่หลับแล้วบัด มันเลย มันเกิน 6 ทุ่มมากัน ฮู้เมือนอน
ได้เวลาแล้วเต้
แม่น เป็นมาคิดนำได้บัดเนี่ย โอ้
โอ้
คือคักแท้บัดเนี่ยซั่นดอก
โอ้
แม่นอีหลีเด้อซั่นดอก พยายามนอนให้นอนอีกก็บ่หลับเด้ ก็เลยลุกต้มน้ำร้อน ฉันกาแฟ ถ้าไปทำวัตรเท่านั้นล่ะ
โอ้
มื้อเช้าก็ตี 4 กว่าก็ไปทำวัตร แต่ว่าให้รออยู่เด้ ให้รออยู่เด้
ให้รอโค้งสุดท้ายบ่ปู่
รอสรุปอยู่ โค้งสุดท้ายอยู่ ให้ สิสรุปให้วันที่ 30